ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ และคลิปนี้ก็อยู่กับผมซาวาดะกันอีกเช่นเคยนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคก็กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปไป 2-3 วันนะครับ ก็ไปทำใจมานะครับ โอ้โห ไม่ได้อัศวินจักรกลเอสดาบวกกับเขานะครับ โคตรเซ็งเกมเลยนะครับ ID หลักหมดไปเกือบหมื่นเพชรนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ แถมไปลงเล่นเซิร์ฟใหม่นะครับ 60 กว่าใบก็ไม่ได้อะไรอีกนะครับ โอ้โห ก็ถ้าจริงๆแล้วนะครับ ถ้าจะทำแบบนี้ก็ประกาศออกมาบอกก็ได้นะ เพราะว่าจะได้เตรียมตั๋วไว้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กลับมาอัปเดต ID ให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ ไม่ได้อัปเดตนานแล้วนะครับ ก็จะมี กิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ก็คือสำรวจมิตินั่นเองนะครับ แถมวันนี้นะครับก็จะมีการทำของแดงให้ทุกคนได้ดูนะครับ ชิ้นแรกของ ID หลักของเราเลยนะครับ โอเค มาเริ่มต้นที่ เลเวลกันก่อนนะครับ เลเวลตอนนี้อยู่ที่เลเวล 87 นั่นเองนะครับ พลังอยู่ที่ 7 ล้านนะครับ ก็ไม่เยอะไม่น้อยนะครับ 7 ล้าน มาดูอันดับพลังกันดีกว่านะครับ อันดับพลังผมอยู่ที่อันดับที่ 26 นะครับ อันดับ 1 ก็เป็น Master Lag เหมือนเดิมนะครับ พลังอยู่ที่ 23 ล้าน โอ้โห อันดับ 2 นะครับ Buster X นะครับ อยู่ที่ 13 ล้านนะครับ โอ้โห ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ โอเค ตัวละครสุดแกร่งนะครับ จะอยู่ที่อันดับ 61 นะครับ ถือว่าน้อยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ปั้นโบลอสเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้วุ่นๆกับการทำของแดงนะ อันดับกิลล่ะ ก็อยู่อันดับ 2 เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ โอเค ต่อมาเรามาอัปเดตตัวละครกันหน่อยดีกว่านะครับ ตอนนี้ตัวละครของผมนะครับ มั่วซั่วไปหมดเลยนะครับ <laughs> อย่างที่บอกนะครับ ก็คือพอเราเลเวล 85 นะครับ เราก็ไปวุ่นกับการฟาร์มอุปกรณ์สีแดงนะครับ สัปดาห์แรกมันก็ฟาร์มผ่านง่ายๆนะครับ ตอนเป็นด้วงนะครับ ก็คือผ่านด่าน 2 ด่าน 3 เลยนะครับ พอมาสัปดาห์ที่ 2 เท่านั้นแหละนะครับ ที่เจอยุงแดงนะครับ โอ้โห ด่านแรกก็ไม่ผ่านเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่บอสนะครับ มันมีเอฟเฟกต์ ลด damage โดยตรงนะครับ หรือ damage pure ๆนะครับ ตัวไหนที่มัน damage แรงๆ pure ๆนะครับ มันลด damage โดยตรงลงนะครับ โอ้โห ลดลงอย่างมากเลยนะครับ แถม damage ต่อเนื่องมันก็ลดลงเหมือนกันนะครับ ลดลงขนาดไหนไม่รู้นะครับ ขนาดโบลอสของผมที่ว่าแรงๆนะครับ ยังตีไม่เข้าเลยนะ โอ้โห แต่ว่าบอสมันก็ยังแพ้ทางตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่มันตีเป็น damage โบนัสนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือความเข้าใจของผมนะครับ ถ้ามันไม่ถูกก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็คือหนึ่งเลยนะครับ ในเกมนี้ก็คือมีการทำ damage อยู่ 3 รูปแบบนะครับ damage ที่ 1 ก็คือ damage โดยตรงที่อย่างที่บอกนะครับ ก็คือ damage pure ๆ 2 ก็คือ damage ต่อเนื่องนะครับ หรือ damage DoT ที่เราเรียกนั่นแหละนะครับ ส่วน damage ที่ 3 นะครับ ก็คือ damage โบนัสนะครับ คือ damage ที่ตีทะลุโล่ทะลุเกราะนะครับ อันนี้ก็คือความเข้าใจของผมนะครับ ถูกไม่ถูกก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ต่อมาครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับ ตัวที่ตีเป็น damage โบนัสนะครับ มันจะถูกตีแรงขึ้นมากนะครับ ผมก็ไปหมกมุ่นนะครับ หาว่าตัวไหนที่มันตีเป็น damage โบนัสนะครับ หมกมุ่นทั้งสัปดาห์เลยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะ ก็โชคดีนะครับ ที่ผมนั้นได้ปั้นตัวที่เป็น damage โบนัสอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือตัวอย่างคิงนะครับคิงของเรานั่นเองนะ
聞かれなかった。
ตัวนี้ก็เป็นตัว damage โบนัสนะครับ อยู่ที่ skill passive นะครับ เป็น damage โบนัสนั่นเองนะครับ แต่ว่าคิงตัวเดียวนะครับ มันก็ไม่ได้ทำให้ผ่านนะครับ ผมก็เลยไปปั้นตัวอื่นนะครับ ก็เลยได้เป็น
俺は俺なりに 対空攻撃手段を持ってるんだ。
Tank Top Master มานะครับก็มี Tank Top Master นะครับ มี
あなた不快だ。
ราชาซีฟู้ดนะครับ แล้วก็มี G4 นะครับ
死んでか。これは我ら戦闘 AI の性能テストでもある。
3-4 ตัวนี้นะครับที่มันตีเป็น damage โบนัสนั่นเองนะครับ ผมก็ปั้นไปหลายตัวนะครับสุดท้ายเป็น
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
ตัวอย่าง Tank Top Master นะครับ เพราะว่ามันตี 2 แถวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็สร้าง damage โบนัสเหมือนกันนะครับ มันตี 2 ตัวผมก็เลยเอาเป็น Tank Top Master นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่พูดเยอะไปแล้วนะครับ มาเรามาทำอุปกรณ์สีแดงกันเลยนะครับ การทำอุปกรณ์สีแดงนะครับ ผมก็ขอแก้ไขจากคลิปก่อนหน้านี้เลยแล้วกันนะครับ ที่ว่าเราพอเราฟาร์มครบ 20 เศษแล้วนะครับ ให้เราทำการเลือกเซตใดเซตหนึ่งที่มันสามารถทำเป็น 4 เซตนะครับได้นะครับ อันนั้นไม่ใช่นะครับ ที่จริงแล้วก็คือเมื่อเราฟาร์มครบ 20 เศษนะครับ ให้เราประสานแล้วมันจะสุ่มให้เรานะครับ ว่าเราจะได้เซตอะไรนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็ไปทำการประสานมาแล้วนะครับ เผลอกดประสานไปนะครับ แล้วก็ได้เป็นเซตอัศวินจักรกลนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการสุ่มมานะครับ ผมก็เลยไปคำนวณดูแล้วว่านะครับ
さすがに強いな。
เรายังทำครบ 4 เซตไม่ได้นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ของเรานั่งอย่างกากเลยนะครับอุปกรณ์สีทองเรานะ ผมก็เลยกะว่าจะให้
聞かれなかったからだ。
ตัวอย่างคิงแล้วกันนะครับ ที่เป็นเซตชุดสูทนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ทำการตีบวกนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ อย่างเช่นเซตลำลองนะครับ เห็นไหมมันเลเวล60นะครับ มันก็ไม่ขึ้นคำว่าตีบวกได้นะครับ พอเซตชุดสูทนะครับ นี่เลเวล85 มันก็จะขึ้นว่าตีบวกได้ แล้วก็จะสามารถตีบวกได้นะครับ ของที่จำเป็นจะต้องใช้ตีบวกก็เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือแบบล่างแล้วก็น้ำยาฟิวชั่นนั่นเองนะครับ รวมทั้งเงิน 2 ล้านเลยนะครับ 2 ล้านโก โอ้โห โคตรเยอะนะครับ โอเคนะครับ มาเราจะมาทำการตีบวกเซตชุดสูทนะครับ ให้กลายเป็นเซตอัศวินเลยแล้วกันนะครับ เป็นสีแดงมา ถ้าพร้อมกันแล้วก็กดตีบวกไปได้เลยนะครับ ตีบวกสำเร็จนะครับ กลายเป็นสีแดงนะครับ ชิ้นแรกของ ID เรานะครับ เมื่อเราจะทำการอัพเลเวลมันจะใช้อยู่ 2 อย่างนะครับ ไม่เหมือนสีทองนะ สีทองจะใช้อย่างเดียวก็คืออุปกรณ์ที่เป็น EXP นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของสีแดงนะครับ มันจะเพิ่มเข้ามาก็คือการ์ดผนึกพลังงานนั่นเองนะครับ อันนี้ก็หาได้จากการฟาร์ม บอสท้าสู้ราชานั่นแหละนะครับ มาเราเพิ่มเลเวลให้มันเลยแล้วกันนะครับ เพิ่มไป เพิ่มไปนะครับโอ้โหหมดแล้วนะไอ้ที่อัพเลเวลถึงเลเวล85นั้นมันหายไปเลยเหรอ อันที่เป็นนี่นะครับการ์ด EXP ที่เราอัพไปมันหายไปเลยเหรออัพได้แค่ถึงเลเวล10เองนะครับโอ้โหอันนี้ก็คือ ไม่ได้ทำนานมากนะครับก็จำไม่ได้ก็ได้ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเยอะกว่า เซตสีทองอีกนะเทียบกันนะครับอันนี้เป็นเซตแฟตนะครับพลังโจมตี เลเวล50นะครับแค่ 3,550 เองแต่ว่าเป็นของสีแดงอัศวินจักรกลนะครับบวกเลเวล10เองนะครับแต่ว่าพลัง 7,000 เลยนะครับ 7,820 เลย ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับเมื่อเราได้ของแดงแล้วนะครับเรามาทำการท้าสู้กับคนในเซิร์ฟดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเราก็มาที่เดิมนะครับลานประลองครับสู้กับใครดี สู้กับคนนี้นะครับ TB6 นะครับมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเขาอยู่อันดับ50นะครับ มากดท้าสู้ไปเลยเขามีแค่ซุยริวตัวเดียวนะครับแล้วก็เป็นคอของปู่บอมนะครับเราน่าจะไหวอยู่นะเพราะว่าโซนิกเราเปิดก่อนอยู่แล้วนะครับ เราฝังสีเงาไปที่ปู่บอม เข้าเน้นๆเลยนะครับแล้วก็ ไล่ ulti จากโบรอส UR นะครับ 1,600,000 damage นะครับแล้วก็ไล่ ulti โซนิกไปที่โอ้โห แฮมเบอร์เฮดนะครับเกือบจำชื่อไม่ได้ โอ้โหแล้วก็ stun ไปที่สมายแมนนะครับ ก็ราชาด้านฟ้าไล่ ulti มานะฝั่งเขา แล้วโบรอสทีนี้ ulti ของจริงโอ้โห44 ล้าน damage นะครับแล้วก็น้องงูไล่ stun ไปที่ซุยริวไม่ได้ออกโอ้โหทีนี้จบเลยนะครับน้องงู stun มาแบบนี้ครับถึงไม่ได้ใส่ของให้น้องงูก็เถอะนะครับแต่ประโยชน์ของมันก็คือ stun นั่นเองนะครับ คมดาบทะลวงมานะ แล้ว turn ที่2โซนิกฝังสีเงามาใส่ที่ซุยริว600,000 damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วก็ไล่ ulti จากโบลอสไม่เข้าเลยโอ้โหซุยริวเขาถือว่าโหดอยู่นะครับ แต่จังหวะนี้ก็โดน stun ไปอีกหนึ่งทีไม่ได้ออกเหมือนเดิมนะครับ แล้วโบรอส ulti จังหวะนี้1,200,000 damage ติดชำนาญไม่ย่อท้อไปนะครับแต่ก็ไม่ได้ออกเหมือนเดิมนะครับ stun รัวๆนะครับคิงตีหนึ่งทีนะครับติดบทขยี้นะครับไม่มีพลังงานให้คิงใช้นะแล้วก็ติดกระดูกหักสีทองอีกนะครับจังหวะนี้โซนิกฝังสีเงาปิดเกมหรือเปล่ายังไม่ปิดนะครับติดไม่ย่อท้ออยู่อีกหนึ่งทีแล้วโบลอสไล่ ulti มาจังหวะนี้ไม่เข้านะครับ แล้วก็ไล่ ulti จากโซนิกโอ้โหไล่ ulti โซนิกตายเลยนะครับ ก็ ไม่ได้ดูคิงนะครับโอ้ยลืมไปนะครับมารีวิวอุปกรณ์สีแดงของคิงนะครับไม่ได้ตีคิงเอาใหม่ดีกว่านะครับเราโยกของใส่ ให้โบลอสดีกว่านะครับโบลอสจะได้แรงๆนะ
さすがに強いな。
มา เอาอุปกรณ์สีแดงของคิงออกนะครับ ให้โบลอสแล้วกันนะครับ ถ้า PVP นี่โบลอสจะแรงกว่านะครับ คิงมันต้องไปใช้ฟาร์มอย่างเดียว ประมาณนี้นะครับ โอเคอาแบงค์นะครับอาแบงค์มี ซุยริวเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับโอ้โหลองดูกันนะครับ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะครับเขามีหมาเฝ้าบ้านแมน เราไม่อยากให้ซุยริวออกนะครับ ถ้าซุยริวออกเรายืนไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้เขาจะมีแค่ซุยริวตัวเดียวที่มันเป็นตัว damage แต่ว่าเราเร็วกว่านะครับ มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับโซนิกเราเร็วกว่าอยู่แล้วฝังสีเงาไปใส่ที่ปู่บอมแล้ว จังหวะนี้โบลอสไล่ ulti ก่อนหนึ่งทีนะครับ ไล่ ulti 1,400,000 damage นะครับ แล้วก็ฝังสีเงามา400,000 damage นะครับดรจีนัทตายไปนะครับ เรา stun ไปที่หมาเฝ้าบ้านแมนนะครับ จังหวะนี้ปู่บอมไล่ ulti ขึ้นมานะครับ เขาไล่ใส่ไล่ ulti เป็นฝั่งฮีโร่นั่นเอง แล้วมาที่โบลอส ulti จังหวะนี้38 ล้าน damage แต่ว่าเขาติด โอ้โหไม่ย่อท้อเต็มเลยนะ แล้ว stun ไปที่ใคร stun ไปที่หมาเฝ้าบ้านแมน โอ้โห จังหวะนี้ครับซุยริวเขาได้ออกนะครับ มาดูกันว่าเราจะยืนไหวหรือเปล่า จังหวะนี้ซุยริวที่แถวหน้ามา 12 ล้าน 13 ล้าน damage แถวหลังไป 27 ล้าน แล้วก็แถวหน้าอีก 21 ล้าน โอ้โห หายหมดทีมนะครับ โอ้โห โอ้โห เหลือแค่โบลอสตัวเดียวนะครับ ไม่น่าจะไหวนะครับ ที่จริงแล้วเราต้องปิด stun ซุยริวให้มันได้นะครับ turn แรก แต่ว่าเขามีหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับเขาหมาเฝ้าบ้านแมนเขามีติดไม่เยอะท้อนะครับ เราเลยไป stun ซุยริวไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ไม่น่าจะไหวนะ เพราะว่าซุยริวมัน damage จัดกว่าโบลอสอยู่แล้วนะครับ ไล่ ulti มาจังหวะนี้นะ แล้วก็อีกหนึ่งทีโอ้โห10 ล้าน damage แล้วก็32 ล้าน แล้วก็26 ล้าน โอ้โห โบลอสเรายืนไหวได้ไงวะ แล้วก็ ติดบล็อกพลังงานจากหมาเฝ้าบ้านแมนมาอีก โอ้โห แล้วก็ ผงลูกไฟมาจังหวะนี้นะครับ damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แล้วก็โบลอสเรายังได้ฉีดอีกหนึ่งที ฉีดมาจังหวะนี้16 ล้าน damage แต่ว่า โอ้โห เม็ด gem ซุยริวมันจะเยอะไปไหนวะ โอ้โห จะตายได้ไงนะ เม็ด gem โคตรเยอะเลยนะ แล้วก็ซุยริว ulti มาจังหวะนี้30 ล้าน damage หายเลย <laughs> โอ้โห ปิดซุยริวไม่ได้นะครับ ขอแค่ stun ซุยริวได้เรามีโอกาสชนะนะครับ แต่ว่า เขามีตัวมารองรับนะครับ ก็มาอัปเดต ID ให้ทุกคนได้ดู นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงมานานนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามไว้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ